อวบๆค่ะทุกคน ออกดอก อวบๆและออกดอกค่ะ กระเทียมป่างามมาก อวบน้ำฝนมาก ใบก็ยังกินได้ค่ะ ใบก็ยังกรอบค่ะ ยังใช้ได้ ยังกินได้อยู่แต่ต้องรีบนะ แต่วิตามินจะไปอยู่ที่ดอกแล้วค่ะทุกคน งามเหลือเกิน กระเทียมป่า งามมากๆ เก็บไปได้ทั้งดอกและใบค่ะ แต่ต้องรีบหน่อยนะคะ